วันนี้วันเสาร์ที่สี่ธันวา ก็เป็นวันก่อนวันหยุดวันพ่อนะคะ เราก็มาที่โรงแรมเรเนซองส์แถวแถวอาคารมณียาราชประสงค์อะมากินบุฟเฟ่กับพี่ตุ๋มเขาชวนมา จิ๋วก็มาด้วยใช่ไหมจิ๋วแล้วลูกฉันเองฉันเองไปค่ะ
ป่ะไปทานไปนั่งอย่างนี้ป่ะ ไปนั่งอย่างนี้ป่ะ
ป้า
ป่ะ
นี่คือห้องอาหารเฟเวอร์นะคะที่โรงแรม Renaissance น้องพิมกินมะละกออยู่นี่แม่กำลังจะให้ลองชิมมะม่วงสุก มะม่วงสุกไม่เคยกินนะลูกลองดู อ่ะนี่มะม่วง โอ้ยอย่าทิ่มนะลูก อ้าวทำไมอ่ะ อร่อยปะมะม่วงสุก ทำไมนิ่งไปเลย ชอบปะ ไม่รู้อ่ะทำหน้าเฉยๆอ่ะ น้องเพม น้องเพมเป็นไงลูก
เป็น
น้องพิมพ์
น้องเพมเขาได้กิน
ไงอ่ะ
ดูนี่
มะละกอด้วยนะแล้วกินนมเรียบร้อย
น้องพิมพ์นี่
เดี๋ยวได้หยิบให้หยิบ
ได้กินอะไร
โอ้โหอีหยิบนี่จะไปหยิบไงวะเนี่ย
น้องพิมก็ชอบดูกุ้งเมื่อกี้พาไปดูกุ้งชอบกุ้งที่ตายแล้วอะนะ
น้องพิมพ์นี่
ที่อยู่ในไลน์อ่ะ
มองนี่อ่ะมอง มอง ชื่นใจ
ไม่ไม่ เห็นไหม
ชื่นใจได้ยินอ่ะ
ลูกแก มันต้องมีของแลกเปลี่ยน
ใครทานบ้าง
ชื่นใจ
ชื่นใจ ใจ อ่ะให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
อ่าต้องให้ก่อนให้ก่อน เขาจะได้รู้ว่ากินน้ำแล้วชื่นใจ
ชื่นใจไหม
ชื่น
ชื่นใจ ชื่นใจ
ชื่นใจเหรอลูก ไหนพูดชื่นใจเลยได้กินน้ำอีกชื่นใจก่อน ชื่นใจก่อนเลย ฮะ
เมื่อกี้มันพูดเหมือนรำคาญนะที่พูดดังๆชื่นใจ
ใช่
น้องพิมจะพาดูอาหารนะคะอันนี้เป็นกุ้งหอย หอยเย็น อร่อยใช้ได้
อย่าลืมนะถ้าเผื่อถึงไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีมีหนึ่งพันสองร้อยจุดนะขายทิ้งก็ได้เงิน
อันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่น
เฮ้ยฝึกจนได้ นี่ก็ขยันดูดิ
บ๊ายบายบ๊ายบาย นี่เป็นอะไรตรงนี้เป็นอาหารไทย ตรงนู้นเป็นแกะ แล้วก็อาหารฝรั่งนิดหน่อย เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็เป็นอาหารแกะ เป็นพวกโคคัสเป็นสลัดค่ะ น้องคะอันนี้เป็นเมนู นี่เป็นไอติมกับท็อปปิ้งอร่อยมากเลยมีฮาเซลนัทด้วย นี่เป็นเค้กต่างๆ อยู่ในตู้เวลาจะกินก็บอกน้องเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะตัดให้ ความจริงมันจะมีกรวยครีม
แม่เสียนะแม่เสีย ไม่มองกล้องเลยป้าถ่ายวิดีโอมองกล้องเลย